สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ สวยแล้วสวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่พอใจ
สวัสดีไงมาแล้วก็มาแล้ว
คุณพ่อว่าให้สวัสดีดูไม่พอใจ
สวัสดีก่อนเนาะ
ไหน
สวัสดีค่ะก่อน
เออไม่พอใจไม่พอใจ
สวัสดีค่ะ
เอ อพ่อคะหนูอยากเล่นแล้ว
ค่ะก่อน ค่ะ
<laughs> นี่ค่ะจับเด็ก
ค่ะ
จับเด็กก็เหมือนจับปูใส่กระด้งนะคะ
ไปแล้ว
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม family นะคะ <laughs> วิ่งรอบเลยพ่อวิ่งรอบเลยวิ่งรอบเลยพ่อจะเบรกทันไหม <laughs> วิ่งเร็วมากมีการดักหน้าดักหลังอีก
ไปแล้ว
ป้าดวิ่งเร็วมากพ่อลองวิ่งให้รอบสิจะวิ่งทันลูกสาวไหมอ่ะสัก3 รอบอ่ะ สัก3 รอบอ่ะ เดี๋ยวเอาก็ชนบ้านชน
ไปเปิดไฟเลี้ยวมาไฟ
โอ้ชน ใครเหนื่อยเยอะยังไหนต้องวิ่งแบบ เฮ้ยเลี้ยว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  เลี้ยวไม่ชนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้ใครเหนื่อย
ก่อน เหนื่อยแล้วก่อน ไปไม่เหนื่อย
หนูยังไม่เหนื่อยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะกันสวย
อ๋อพ่อเหนื่อยแล้วค่ะลูกพ่อเหนื่อยค่ะสวัสดีค่ะยังไม่เหนื่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปวิ่งอีกวิ่งอีกวิ่งอีก4 คูณ 100 4 คูณ 100ลูกกี่วิ่งหาแม่เหรอ เอาวิ่งอย่างเดียวนะคะเดินไม่เป็นงานนี้
ไปแล้วไปแล้ว
วิ่งหาพ่อแล้วเอาวิ่งดักหน้าดักหน้าดักหน้าไว้ละ
เอาใครเหนื่อยเอา
อ้าวใครเหนื่อยกันแน่อ้าว
ไปแล้ว
ดิเอาใครเหนื่อยอ้าวใครบอกใครบอก ยังเกลก
มีติดเบรกด้วยบ่เหรอ ฮะมีติดเบรกด้วยบ่ยกมือด้วยยกมือด้วย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อย อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัวไม่เคยดีเลยมอมแมมอย่างเดียวเลยนี่ ฮะ
นาดิงเบีย
เหาหายหมดแล้วนี่
ไอ้นาดิงเบีย
มันมีเหาแล้ว
เอาอีกขัดอีกขัดผิวให้หนูอีกค่ะพ่อ
ไป
ตรงขานะพ่อนะ
เอา
ฮิตฮิต ขาสั้น ไปหน้าหน้านำหน้าอีกนำหน้าเลย
อย่า
ยังไม่มีแรงถอนหญ้า
ใจ
ไม่มีแรงถอนหญ้าแต่ก็อยากถอนนะไอซีเดียว
ไป ไป ขึ้นเสาก่อน ขึ้นเสาก่อน ขึ้นตามมาก่อนเอา
เอายกขายกขายกขา
ขึ้นเสาก่อนเอาหนีแล้วเด้อ เอา ขึ้นได้ไหม
เสาสูงไปเสาสูงไปเพราะ โอ้
ขวานี่ขวาเยอะเยอะเยอะ อันไหนก่อนไป นั่งลงเตียงก่อน โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้เด็กน้อยอยากนอนด้วยเนี่ย นอนด้วย
พ่ออยากให้พี่คิมมาเล่นด้วย
ตอนนี้
คิมเล่นด้วยได้ยังอ่ะพ่อ
เตือง เตืองก่อนเตืองก่อนเตืองก่อน เตืองก่อนก่อนเตืองก่อน เอ้ยเตืองก่อนเตืองก่อน เร็วเตืองแล้วเตือง เอ้ย เอ้ย
ตัวนี้ขาวๆนะไม่ใช่ช้างเผือกนะแม่สี
ยกขาหน่อยยกขา
ตัวมีแต่โคลน
เตืองก่อน
<laughs> พ่อโคลนไม่ให้ยุงกัดมาละเทืองกับเทืองจริงๆเลยอ่ะ
เตือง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 ไหนนั่งลงยังไง นั่งทับตักก่อนเตือง เตืองยกงงด้วยยกงงด้วย ยกงงด้วย เอ้ยเซเซ
เซเลยอ่ะ
เซ เซวะนี่เซวะนี่ ฮะ เซวะตัวน้อยนี่ เซวะนี่เซวะนี่เซวะนี่ โอ้อยากนอนวะอ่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 ะโอ้ย โอ้ยอย่าเรือพวกคนนี่อ่ะ อ่ะ อ่ะหามุมได้หรือยัง ไปแล้วไปแล้ว ลาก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  ไปแล้ว
โอ้พ่อวิ่ง ไม่พอใจไม่พอใจ เจลิน พอวิ่งรอบอีกสักสองรอบสิ ใครจะมีแรงวิ่งวิ่งสักสองรอบสิพ่อ พ่อยอมแพ้แล้วนะ หาแม่เหรอโอ้หาแม่ค่ะบนหาใครกันแน่ แม่ลิน
เดี๋ยว
เอาไปนู่นแล้ว ก็แม่ สตูนแล้วตวงแล้ว <laughs> เป็นช้างจิ๋วจริงๆนะท่านใดที่เห็นตัวจริงน้องจะเห็นว่าโอ้โห จอมขวัญใช่ช้างหรอทำไมเป็น เล็กทำไมเป็นช้างกระเป๋าทำไมเป็น เล็กๆขนาดนี้นะคะ
เดี๋ยว
ฮะจอมขวัญมีการเลี้ยวนะเวลาเลี้ยวสกินการเลี้ยว อาลีน้องคิมน้องคิมอยากเล่นด้วยโอ้พี่คิมอยากเล่นด้วยค่ะ คิมจ๋า ไปอ่ะไป อ่ะไป อ่ะไป แม่นี่ <laughs> เป็นเด็กดีเชื่อฟังแม่ ถอยอีก
ไปแล้วนะ
ฮะ <laughs> งัดเลยบอหน่อย
ไป หนึ่งสองสาม แต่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 เยอะเยอะเยอะ
ช้างอะไรหญ้าจะท่วมเท่าช้างแล้วอ่ะ เล็กเล็กเล็กจนหญ้าจะท่วม เล็กจนหญ้าจะท่วมตัวนะคะขนาดหญ้าเล็กๆนะแม่สิ ก็หลบเสาหลบเสาเฮ้ยหลบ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 มีการเดินลัดหน้าลัดหลังอีก
มีเดินลัดอีก มีการลัดหมดละฮะ
โอ้ยเนาะ
ฮะลัดก่อนวะ
คาดเดา คาดเดาสถานการณ์โอเคค่ะ เหนื่อยยังคะ
ไป
อะโอเคค่ะ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเด็กดื้อของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เหนื่อยแทน เหนื่อยค่ะเหนื่อย